สวัสดีครับ อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศหนาวนะครับ อากาศเย็นมากเลย สิบกว่าองศานะครับทำให้ด้วงเนี่ยไข่ช้ากว่าปกติสำหรับกำลังฟักนะครับ ก็เลยมีคำถามจากเพื่อนๆของเราเนี่ยเข้ามาเยอะมากเลยว่า สิบห้า วันแล้วยังไม่เห็นตัวด้วงเลย สิบหก วันแล้ว สิบเจ็ด วันแล้ว บางที สิบแปด สิบเก้า วันแล้ว ยังไม่เห็นตัวด้วงเยอะเลย แล้วอย่างนี้เราจะไปเติมอาหารตอนไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาทำให้ดูหลัง intro ครับ น้ำหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันไม่เกิน สี่สิบ วันอยู่ในช่วงนั้น เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า เดี๋ยวก็รีบ อ่ะเราก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆที่ปรึกษาเข้ามาเสมอนะครับว่าการเติมอาหารเนี่ย จำนวนวันนะครับ เป็นแค่เพียง องค์ประกอบหนึ่งนะครับ เป็นแค่เพียง ขอบเขตหรือว่าระยะที่ควรจะเป็นนะครับ ไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะว่า สิบห้า วันต้องเติมอาหารครั้งแรก สิบหก วันต้องเติมอาหารครั้งแรกนะครับ เพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อายุที่มันถึงเวลาจะต้องเติมอาหารเนี่ยมันอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ส่วนใหญ่พอ ยี่สิบ วันไปแล้วเนี่ย ด้วงมันจะกินอาหารหมดอาหารมันจะยุบและอาหารก็จะเสียนะครับ เราก็จะเติมช่วงก่อน ยี่สิบ วัน แต่ในสภาวะที่มัน ผิดจากปกติออกไปนะครับ เช่น สำคัญที่สุดก็คือในช่วงที่อากาศเย็นมากๆ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ โดยเฉพาะทาง ทางเหนือทางภาคอีสานทางภาคกลางตอนบนเนี่ย จะเจอปัญหาเกี่ยวกับด้วงไข่ช้าในช่วงที่อากาศหนาวนะครับ เพราะฉะนั้น จากปกติที่เราเติมอาหารตอน สิบห้า วันเนี่ย พออยู่ในช่วงที่อากาศหนาวเนี่ย สิบห้า วันเปิดออกมาเนี่ย บางทีแทบจะยังไม่เห็นตัวด้วงเลย เพราะด้วงมันจะไข่ช้านะครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะช้าหมด ไม่ว่าจะเป็นการวางไข่นะครับ การกินอาหาร การเจริญเติบโตนะครับ การเอาด้วงเข้าฝัก หรือว่าการที่ด้วงจะออกจากฝักนะครับ ช้าหมดเลยในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราจะยึดอะไรล่ะ ในการเติมอาหารนะครับ ซึ่งเพื่อนมือใหม่ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจ ว่าอ้าวแล้วถ้าไม่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวัน แล้วเราจะเติมตอนไหนเราจะดูอะไรเป็นเป็นปัจจัยหลักว่าเราจะเติมอาหารตอนไหนนะครับอ่ะเรามาตามดูไปพร้อมๆกันนะครับ ชุดนี้ผมลงไว้สิบเจ็ดวันสิบแปดวันเลยนะครับเนี่ยวันนี้วันที่สิบแปดแล้วนะครับ สิบแปดวันเนี่ยลงไว้ชุดนี้สี่สิบกะมัง ยังไม่ได้เติมอาหารเลยสักวันสิบแปดวันแล้วนะครับปกติสิบห้า สิบหกวันเนี่ยเราจะเติมอาหารกันเกือบหมดแล้วนี่ผมอยู่ภาคใต้นะครับอากาศเย็นของภาคใต้ยี่สิบเอ็ดองศายี่สิบสององศาเนี่ยก็มีผลทำให้ด้วงไข่ช้าได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอากาศทางใต้เนี่ยยี่สิบเอ็ดองศานี่ถือว่า ถือว่าเย็นมากๆแล้วนะครับแทบจะไม่มีเลยผมเกิดมาเนี่ยแทบจะไม่เคยเจออากาศยี่สิบเอ็ดองศาที่นครเลยนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกๆเลย ทีนี้พออากาศเย็นเนี่ยด้วงมันก็ไข่ช้า พอไข่ช้า เราก็จะต้องเติมอาหารช้าออกไปด้วยนะครับ อ่ะแล้วเราจะดูยังไงเราก็มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมยกออกยกมาให้ดูหลายๆแบบนะครับกำมังแรก กำมังนี้เราใช้หน้าอาหารเป็นชิ้น ชิ้นแบบนี้นะครับชิ้นกลางแล้วกันนะครับชิ้นสามนิ้ว ใช้หน้าอาหารเป็นชิ้นสามนิ้วแล้วก็มีชิ้นเล็กๆแซมนะครับ ก็จะเห็นว่าเปลือกมะพร้าวเนี่ยจมเปลือกมะพร้าวจมเลยนะครับถ้าเปลือกมะพร้าวจมแล้วนี่คือวิธีสังเกตนะครับถ้าเปลือกมะพร้าวจมแล้วเติมอาหารได้เดี๋ยวผมจะให้ดูเปลือกกำมังที่เปลือกมะพร้าวไม่จมบ้างนะครับ เปลือกมะอ่าตอนนี้เราเอาแบบเปลือกมะพร้าวชิ้นก่อนนะครับ อ่ากำมังนี้นะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่ากำมังนี้จมแล้วนะครับเดี๋ยวผมยกไปข้างๆก่อน กำมังนี้ทำพร้อมกันเลย ทำพร้อมกันเลย เห็นว่าเปลือกเห็นเปลือกเพื่อนๆดูเปลือกมะพร้าวนะเปลือกมะพร้าวยังลอยอยู่เลย ถ้าเปลือกมะพร้าวยังลอยอยู่อย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าจะสิบแปดวันยี่สิบวันแล้วก็ยังไม่ต้องเติมอาหาร เพราะว่าหนึ่งนะครับด้วงมันยัง ไม่ออกเยอะนะครับถ้าด้วงออกเยอะเนี่ยมันจะต้องขึ้นมาหน้าอาหารแล้วมันจะต้องขึ้นมากัด ใยมะพร้าวนี้ครับแล้วดึงลงไปในอาหารนะครับทำให้เปลือกมะพร้าวเนี่ยจมลงไปเรื่อยๆจมลงไปเรื่อยๆแต่ถ้ายังลอยอยู่แบบนี้แสดงว่าด้วงยังน้อยอยู่นะครับเราก็ยังไม่ต้องเติมอาหาร ในระยะนี้นะครับเนี่ยสิบแปดวันแล้วยังไม่ต้องเติมอาหาร ก็ให้เราสังเกตดูความชื้นนะครับความชื้นก็ดีอยู่นะครับความชื้นดีอยู่ แล้วก็เจอไข่ด้วง เจอไข่ด้วงนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยอ่าเห็นแล้วครับมุมนี้เห็นเห็นไหมครับปลายเล็บผมเนี่ยขาวๆจุดๆแต้มๆนี้อ่าเราก็เจอไข่ด้วงแสดงว่าด้วงมันไข่ช้านะครับ เนี่ยเห็นไข่ด้วงอยู่ทั่วไปเลย เออเห็นไหมครับที่ปลายนิ้วผมขาวๆนี่อันนี้ก็ไข่ด้วงนะครับ ถ้าเราดูดูในกระมังดีๆเนี่ยด้วงก็ไข่อยู่ทั่วไปเลยนะครับไข่ทิ้งไว้ในเปลือกมะพร้าวทั่วไปเลยอันนี้ก็ไข่ด้วงนะครับ อ่าเห็นไหมครับปลายปลายเล็บผมเนี่ย จุดเขาเต็มขาวๆเล็กๆอันนี้ก็ไข่ด้วงเหมือนกัน แสดงว่าด้วงไข่แล้วนะครับด้วงไข่แล้วแต่ยังฟักออกมาได้น้อย นี่ที่ชิ้นนี้เยอะเลยเป็นสิบเลยนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยเห็นชัดๆก้อนนี้นะครับ เนี่ยเป็นสิบเลยในท้ายนี้นะครับไข่ด้วงเพียบเลยอ่าด้วงไข่แล้วแต่มาช้าเพราะอากาศเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาวันมาเป็นตัวกำหนดให้เราเปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ จำอันนี้ไว้นะครับพอดีผมตั้งกล้อง กับขาตั้งจะไม่จะไม่ได้ยกกล้องออกมาสลับถ่ายนะเดี๋ยวผมยกกำมังแล้วกันดูอันนี้ไว้นะครับถ้ายังลอยอย่างเงี้ยยังไม่ต้องเติมนะครับเนี่ยเนี่ยหน้าอาหารแบบเดียวกันนะเราเราเอาหน้าอาหารเป็นชิ้นก่อนนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้ จมเห็นไหมครับจมเลยนี่จมหมดเลยถ้าอย่างนี้เติมได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดู ลองเปิดอันนี้ออกมาดูนะครับอ่าเปิดออกมาดู ใต้เปลือกมะพร้าวนี้จะเป็นตัวด้วงนะเห็นไหมครับ ใต้เปลือกมะพร้าวนี้จะเป็นตัวด้วง อันนี้เราด้วงจะไม่ดกมากนะเพราะเพราะผมใส่พ่อแม่พันธุ์แค่สองคู่นะครับรุ่นนี้ นี่อ่าอันนี้ก็เป็นด้วงนะครับ เนี่ยถ้ามีตัวด้วงนะครับมันจะมากัดเปลือกมะพร้าวอยู่ในเปลือกมะพร้าวก็มีนะครับโอ้มองไม่เห็น เนี่ยมันกัดเปลือกมะพร้าวแล้วมันก็จะดึงลงไปทำให้มันจมนะครับทำให้เปลือกมะพร้าวเนี่ยจมอันนี้ก็มีตัวด้วงอยู่ข้างล่างนะครับนี่เห็นไหมครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่าเติมอาหารได้แล้วนะครับ ก็เก็บพ่อแม่พันธุ์ออกด้วยนะครับอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ ตัวใหญ่มากนะครับคือเป็น เป็นพันธุ์ที่เราคัดนะครับคัดไซส์ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะ แล้วก็ด้วงที่เราเลี้ยงนี้ก็จะขุนไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ เป็นการคัด คัดเลือกสายพันธุ์เอานะครับ นี่นะครับตัวเมียสองตัวเราก็ใส่สองคู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีตัวผู้อีกสองตัว ก็สรุปตามนี้นะครับถ้าเป็นชิ้นก็ให้มันจมก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักมุมนึงนะครับว่ามันจะมีด้วงไหมนะครับ ถ้ามันขึ้นมาหน้าอาหารแล้วเนี่ยมีมีตัวแน่นอนแสดงว่าข้างในมันก็ต้องมีตัวเยอะแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เปิดออกมาก็จะเจอด้วงตรงนี้ก็ เป็นสิบเลยนะครับ นี่สองคู่ก็ดกได้นะครับ นี่ มุมนี้ก็ สิบกว่าตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับโอ้มองกล้องไม่ตรงนี้นะครับ สองคู่ก็ดกได้นะครับอืม นี่เติมอาหารได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ยกกระมังนี้ไปเติมนะเดี๋ยวผมก็จะไม่ได้ให้ดูตอนเติมอาหารนะครับเดี๋ยวไม่งั้นคลิปมันจะยาวไป แม่พันธุ์เราก็เก็บออกนะครับเดี๋ยวก็จะหาตัวผู้ด้วยสองตัวอ๋อนี่เจอตัวแล้ว นี่นะครับตัวผู้ อ่าตัวผู้ ก็เหลือตัวผู้อีกตัวหนึ่งแม่พันธุ์ก็เอาไปลงรอบสองได้ทีหนึ่งรอบสองก็จะใส่ เพิ่มอีกสักคู่หนึ่งนะครับเอาเป็นสามคู่ รอบแรกในสองคู่พอ กำลังนี้ ถึงสองคู่ก็ดกนะครับ แต่นั่นแหละมันจะเลทไปนะครับ เนี่ยตัวที่ออกก็ออกไปนะครับไอ้ที่อยู่ในไข่ก็ยังเยอะอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย ไข่เป็นราวเลยแถวแถวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป พอคลิปยาวแล้วเพื่อนก็จะดูกันนิดเดียว ก็ดูไปเยอะๆก็จะเบื่อนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับกะละมังที่เป็นหน้าอาหารชิ้นใหญ่ ทีนี้บางคนทำหน้าอาหารชิ้นเล็ก เราก็มาดูกันบ้างนะครับนี่ ถ้าเป็นหน้าอาหารชิ้นเล็กนะครับ ถ้าเป็นหน้าอาหารชิ้นเล็กนะครับ ด้วงก็จะต้องขึ้นมากัดเปลือกมะพร้าวชิ้นเล็กเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแบบ แบบที่ยังไม่ได้ให้ดูก่อนแล้วกัน จะได้เห็นชัดนะครับ อ่า อันนี้คือ อันนี้คือ สิบแปดวันเหมือนกันนะครับทำพร้อมกันเลยสิบแปดวันเหมือนกันแต่ว่าดูเปลือกมะพร้าวนะครับ ยังเป็นชิ้นเป็นชิ้นยังตั้งแบบเหมือนตอนที่เราลงใหม่ๆอยู่เลยยังตั้งเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่เลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือยังไม่ต้องเติมนะครับถึงแม้ว่าจะสิบแปดวันแล้วถึงแม้แม้จะยี่สิบวันแล้ว แต่ยังไม่ต้องเติม เราก็ดูไข่มันว่ามีไข่ไหมนะครับ ไข่ก็เยอะอยู่นะครับ ไข่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ก็แสดงว่า เริ่มไข่แล้วไข่ช้าไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเริ่มไข่แล้ว เปิดดูตัวซิมีตัวบ้างไหม ก็มีตัวแล้วนะครับ ก็มีตัวแล้ว นี่หยิบมานี่ก็สองตัวนะครับมีตัวแล้วตัวยังเล็กๆอยู่แสดงว่าเพิ่งออกกันมาเห็นไหมครับ อ่ามีตัวแล้วนะครับมีไข่แล้ว แต่ ยังไม่ถึงระยะที่เราจะเติมอาหารนะครับก็ดูสังเกตดูเปลือกมะพร้าวข้างหน้านี่แหละหน้าอาหารเรานี่แหละยังไม่เละเลยนะครับยังไม่มีรอยด้วงขึ้นมากัดเลยอ่ะจำอันนี้ไว้นะครับ ทีนี้มาดูแบบที่ เติมได้แล้วบ้างนะครับกำลังตะกี้นี่แหละเติมได้แล้ว อ่าเติมได้แล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับ กี่วันไม่เกี่ยวนะครับ กี่วันไม่เกี่ยวบางทีสิบสาม สิบสี่วันก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าแมงเราไข่ไวๆนะครับเป็นไปได้ อ่าต้องเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับแตกต่างกันเลยกับตะกี้เนี่ยเปลือกมะพร้าวนะครับ ไม่มีวางอยู่บนหน้าแบบลอยๆแล้วครับถ้ามียังเป็นชิ้นก็จะโดนโดนดึงจมไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะโดนกัดจนเละหมดเลยกำลังนี้ผมผสม ระหว่างเปลือกชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กผสมกันอยู่นะครับ อย่างนี้เดี๋ยวเปิดออกด้วงเปิดออกมาดูนะครับนี่ด้วงก็อยู่นะครับ เพียบเลย ก็เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ผมลงสองคู่เนาะ สองคู่ก็ไม่ใช่ว่าด้วงจะน้อยนะครับผมจะบอกเอ่อ ลูกค้าชุดทดลอง ลูกค้าชุดทดลองเนี่ยจะจะถามผมทุกทุกคนเลยนะครับ ว่าทำไมไม่ให้แมงห้าคู่ ผมก็บอกว่าเนี่ยสองคู่มันจริงๆเราเวลาเราเลี้ยงสองคู่มันก็ได้ด้วงเยอะแล้วนะครับ ถ้าห้าคู่เนี่ยมันแน่นเกินไปมันไม่มีผลดีนะครับ ผมก็จะให้ลูกค้าเลือกว่าจะเอาสี่คู่หรือห้าคู่แมงนะครับเนี่ยสองคู่มันก็เยอะแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการดูหน้าอาหารนะครับ ว่าแบบนี้เติมอาหารได้แล้ว ซึ่งมันก็จะไปประกอบกับจำนวนวันนั่นแหละครับ ว่ามันจะอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แต่ช่วงนี้ก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าบางกระมัง สิบแปด วันแล้วก็ยัง สิบแปด วันแล้วก็ยัง ยังยังเติมอาหารไม่ได้นะครับ อาจจะ ยาวไปเกิน ยี่สิบ วันด้วยซ้ำอาจจะเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันนู่นแหละนะครับ อ่ะกระมังนี้เห็นไหมครับ เปลือกมะพร้าว จมแล้ว จมแล้วไม่ลอยแล้วนะครับ จมแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับด้วงอยู่ข้างล่าง เต็มเลยนะครับ อยู่ข้างล่างเต็มเลย ด้วงทั้งนั้นเลย ในกล้องไม่รู้มองเห็นไหมเพราะเพราะส่วนใหญ่จะตัวยังเล็กมากนะครับ ด้วงอยู่เยอะเลยนะครับ น่าจะเห็นนะครับ ดูดูมุมมุมบ้าง โอ้ย <laughs> ไม่ตรง ไม่ตรงกำลังด้วงไปตรงกับรองเท้า นี่ก็ ถือว่าเยอะแล้วนะครับเนี่ยสองร้อยตัวก็น่าจะได้แล้ว ทั้งกระมังนะครับ โอเคนะครับ ผมว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะอัปโหลดลงในช่องนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาศึกษาได้มาดูกัน ส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บไว้ตอบคำถาม กับเพื่อนๆที่ถามมานะครับ คือพอมีคำถามอะไรเนี่ย ถ้าผมมีคลิปผมก็จะ เอาลิงก์คลิปเนี่ยให้เขาเปิดดูเลย เพื่อเขาจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงเข้ามาดูก็ผมก็ว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ด้วย กับหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ อ่ะน่าจะ เข้าใจแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเข้าใจเลยนะ ว่า ปัจจัยหลักจริงๆแล้วนะครับ ที่เราจะเติมอาหารด้วงเนี่ย ครั้งแรกนะหมายนี่หมายถึงเติมอาหารครั้งแรกนะครับ อยู่ที่ หน้าอาหารนะครับอยู่ที่ อาหารด้วงอยู่ที่ด้วงในกระมังเป็นหลักนะครับส่วน ระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยเป็นเพียงกรอบเวลาที่ โดยปกติแล้วจะอยู่ในช่วงกรอบเวลานั้น แต่ถ้าในสภาพที่ ผิดปกติอย่างอย่างเช่นหน้าหนาวนี้นะครับ กรอบเวลาเนี้ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนฤดูร้อนฤดูปกติที่อากาศไม่ได้หนาวเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงสิบห้าวันไม่เกินยี่สิบวัน ช่วงนั้นแน่นอนครับ แต่แต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ ก็ดูเอา ดูหน้าอาหารอย่างนี้เป็นหลักเป็นสำคัญละกันนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะเข้าใจนะครับ ได้เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว น่าจะเข้าใจ หลักของการเติมอาหารครั้งแรกนะครับ ว่าหลักใจความสำคัญจริงๆเนี่ยเราต้องดูอะไรนะครับ อะไรที่จะเป็นตัว ชี้วัดว่าด้วงกระมังเนี่ยของเราเนี่ยถึงเวลาจะเติมอาหารหรือยังและอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราทำด้วงเยอะๆกระมังเนี่ย ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเติมอาหารให้พร้อมกันทุกกระมังนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมจะคัดมาเติมเฉพาะกระมังที่มัน เป็นแบบที่อธิบายเพื่อนๆได้ดูแล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนกระมังที่มันยังไม่ถึงรอบไม่ถึงเวลาเนี่ย ผมก็จะถัดไว้เติมในรอบต่อไป อาจจะถัดไปอีกสามวันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมาเปิดเติมครั้งหนึ่ง ก็หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนใครที่ เข้ามาดูแล้วอยากจะทดลองเลี้ยงนะครับด้วงมะพร้าวด้วงสาคูเนี่ย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็ขอแนะนำ เป็นชุดทดลองเลี้ยงจาก อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับหนึ่งชุดสามร้อยบาทนะครับสี่ชุดจากราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ย มี ค่าบริการเก็บเงินปลายทางตรงนั้นเพิ่มนะครับ ชุดหนึ่งจากสามร้อยก็เป็นสามร้อยสามสิบบาทนะครับสี่ชุดจากราคา หนึ่งพัน บาทก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็มีค่าเก็บเงินปลายทางด้วย อันนี้ผมไม่ได้เก็บเองนะครับ เป็นทางขนส่งเขาเก็บนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ผม จะดูแลให้คำแนะนำลูกค้าผมทุกคนนะครับ จนกว่าจะเก่ง หรือว่าบางคนที่ เขา มีความสนใจจริงๆนะครับ ติดต่อมาติดต่อมาเรื่อยๆถามผมมาเรื่อยๆเนี่ย ผมรับประกันได้ว่าเป็นแน่นอนแล้วก็เก่งแน่นอนครับ แต่บางคนลูกค้าผมก็รับชุดลองไปแล้วก็เงียบหายไปเลยก็มีนะครับ ผมติดต่อไปก็เงียบอะไรอย่างนี้ครับ อย่างนั้นผมก็ ต้องปล่อยนะครับ ต้องปล่อยบางคนก็เลี้ยงแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเหตุนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะ ดูแลให้คำแนะนำได้ได้ทั่วถึง เพราะว่าขาดการติดต่อนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครสนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะครับ หรือว่า แอด เฟซบุ๊ก ผมมาก็ได้นะครับ Facebook อิทธิพัทธ์ทวีธนาวงศ์ แอดเฟซมาแล้วแชทมาถาม ได้ใน Messenger นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่สละเวลาเข้ามาดูกัน แล้วก็ขอบคุณทุกๆ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับทุกการกดติดตามขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะเลยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ